ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากที่เราได้เข้าไป รู้แล้วว่าไอ้ตัวเว็บไซต์ไหนบ้างที่มันมีวารสารอะไรบ้างครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูเลยว่าไอ้ค่าต่างๆที่มันมีอยู่ซึ่งผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันหมายถึงอะไร แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูแล้วเนี่ยเราจะดูได้ไงว่ามันวารสารนี้ดีกว่า หรือว่าวารสารนี้มันมีดูตรงไหนครับว่ามันน่าที่จะเข้าไปดูเฮ้ยโหสุดยอดอะว่ามัน น่าจะมีคุณภาพดีกว่าอื่นๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมคิดว่าในวารสารที่เราเห็นเมื่อวานเนี้ยนะครับได้เข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ เรามาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะลองใช้ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเข้าไปดูก่อนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะ เข้าไปดูในส่วนของวารสารที่มันมีการจัดลำดับวารสารทางวิชาการที่เป็นแบบตีพิมพ์เนี่ยผมเคยได้ยินนะครับว่าเขาเรียกว่ามันมีอะไรนะ Scopus นะครับ Scopus Journal นะครับ Scopus ลองดูนะครับ Scopus นี่ใช่เลยหน้าตาคุ้นๆนะครับ ตัวนี้ครับที่ผมเห็นเขาคุยกันเป็นประจำนะครับ อีกอันนึงที่เขา ตัว Scopus เดี๋ยวผมขออนุญาตคลิกให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องมี sign in ซึ่งเรียกว่ายากนะครับว่า เรียกว่าเราจะเข้าไปดูได้เนี่ยแน่นอนก็คือมหาวิทยาลัยจะต้องลงทะเบียนอะไรได้ แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ลงทะเบียนเป็นแบบอีเมลธรรมดาก็ได้ อาจารย์ก็ create ได้นะครับ พวกเราก็ create ได้นะครับ อีกอันนึงที่เขาคุยกันนะครับ ที่เราดูกันเมื่อวานคือ Web of Science ใช่ไหมครับ หรืออะไรนะเขาเรียกกันISI อะไรเงี้ยทำไมถึงเรียก ISI อะไรเงี้ยนะครับ เข้าไปดูปุ๊บเนี่ย มันจะมีมีนี่ครับ International อะไรเงี้ย Institute ISI ใช่ไหมเนี่ยนะน่าจะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะ Web of Science ใช่ไหม Web of Science นี่ ที่เราดูเมื่อวานเนี้ยครับ ก็ในรายละเอียดมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Web of Science นะครับ มันก็จะมีการปรับปรุงวิธีการอะไรเงี้ยครับ เรียกว่า ใน2ค่ายเนี้ยครับ เราก็จะมาดูกันว่าเขา จัดลำดับ journal เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้เราดู Web of Science ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูในส่วนของ Scopus ก่อนว่ามันมีวิธีการเข้ายังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้อง create account เข้าไปก่อนนะครับ เราใช้อีเมลของเราเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าในนามของมหาวิทยาลัยครับ ถ้าเราพิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะต้องเนี่ยครับ sign in via your institution นะครับ ก็น่าจะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๊บเนี่ยเราต้องใส่ชื่อมหาลัยลงไปนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ย นะครับ พอคลิก continue ไปปุ๊บเนี่ยมีชื่อมหาลัย นะครับปุ๊บเข้าไปดูนะครับเขาบอกว่าไม่ได้เป็น subscribe ของนี้นะครับ ให้ contact ตัว librarian admin อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราอาจจะ sign in ด้วยตัวของเราเองก็ได้นะครับ ตรงนี้เรามี Account อยู่แล้วนะครับ คือฟรีนะครับ เข้าไปแล้วก็ใส่ password ของเราเข้าไป นะครับ ก็ sign in นะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ้าวหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เราก็มาดูเลยว่าไอ้ที่เข้าไปเนี่ยในตรง Account ของเรานะครับ ชื่อของเราเองอะไรเงี้ยครับ มันเป็นแบบ preview นะครับ เรียกว่าไม่ได้จ่ายตังค์เป็นฟรีแหละพูดง่ายๆนะครับ ขอเข้าไปดูหน่อยอยากรู้ว่าเขาเข้าไปดูแล้วมันมีอะไรบ้าง นะครับ พอเข้าไปดูแล้วเราก็สามารถที่จะเหมือนกับ ค้นหาหรือดูซอสได้ลองดูสิครับเนี่ยมันก็จะมีคลิกเข้าไปที่ source นะครับ sources นะครับ เข้าไปดูปุ๊บมันก็จะมี subject ข้างบนนี้ก็จะบอกว่าสาขาหรือในกลุ่มไหนดูจาก title หรือว่า publisher หรือว่า ISSN เนี่ยถ้ารู้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าไม่รู้เราก็ คลิกตรง enter subject area นะครับก็เลือกใน area ที่เราสนใจยกอย่างเช่นอย่างผมเนี่ย อาจจะสนใจทางด้าน คอมพิวเตอร์มีไหม computer science ผมติ๊กหมดเลยก็ได้ หรือถ้าจะไปเลือกเฉพาะ AI นะครับ หรือทางด้าน computer science ทั่วไปนะครับ Application General Computer Science หรือ Information อะไรครับ ถ้าส่วน Decision นี้ก็ต้องมี IT ด้วยเห็นไหมครับ เราก็คลิกเอาหมดเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมก็มีนะครับ แล้วแต่เราสนใจ paper ด้านไหนครับ เราก็เข้าไปดูได้เลย environmental ผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ management อะไรเงี้ยครับ เรื่องของ waste อย่างเงี้ยนะครับ pollution ก็สนใจอันนี้ติ๊กเลือกไปเลย แล้วมันเดี๋ยวมันจะกองข้างล่างให้เรานะครับ health science health professional health information อยากดูทางด้านไหนก็คลิกเลือกไปนะครับ พอเลือกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็คลิก apply ดูข้างล่างดีๆนะครับ มันก็จะ เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็น รายชื่อวารสารที่เราสนใจเข้าไปดูนะครับ แล้วมันก็จะมีคำแปลกๆ CiteScore นะครับ CiteScore นี่ก็คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าจำนวนของการที่ เขาคำนวณมาให้แหละครับ ว่ายกอย่างเช่นอย่าง Cite เฉยๆเนี่ยมันก็คือจำนวนที่มีคนอ้างอิงนะครับ ถ้าบ้านเราเรียก impact ใช่ไหมครับ impact คือวารสารนี้ออกมา100เรื่อง มีคนเอาไปอ้างอิงในหัวข้อเรื่องกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยครับ มีกี่ชื่อเรื่องแล้ว แล้วก็แบ่งปีพศให้ด้วยนะครับที่ของ Scopus เนี่ยนะครับ เราก็พอมาแอบดูด้านซ้ายก็จะมีรายละเอียดให้เลือกนะครับ ว่าเราจะดูquartile ไหนก็ได้ หรือว่าดูเฉพาะ journal นะอะไรครับก็คลิก apply มันก็จะ list เปลี่ยนให้เรานะครับ ดูเฉพาะ journal มันก็จะเปลี่ยนตัวเลขให้เราเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะระบุลงมาอีกนะครับ เรื่องของ quartile ที่ 4 quartile ที่เราดูเมื่อวานนี้คือมันจะแบ่งอีกอันนึงครับเขา แบ่งประเภทของวารสาร เนื่องจากว่ามันจะไปเอาอาการอ้างอิงเนี่ยของแต่ละสาขาวิชามันก็แตกต่างกันครับ เช่น ถ้าอย่างทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ Journal นี้มี 100 เรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการอ้างอิงเยอะหน่อยก็จะ สามารถจะแบ่งได้ แต่อันเนี้ยเขาเลยต้องแบ่งเป็น quartile เพราะว่า ถ้าบางสาขานี่มีการอ้างอิงน้อยครับ ก็เลยแบ่งว่าถ้ามากใน กลุ่มแรกเหมือนแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเนี่ยครับ 75%ขึ้นไปเป็นกลุ่ม Q1 Q2 Q3 Q4 อะไรเงี้ยครับ ก็แยกไปตัวท้ายๆก็จะเป็น Q4 ผมก็ apply เข้าไปดูก่อนนะครับ มองจากข้างล่างก่อนอ๋อก็จะมีเนี่ยเป็น Open International Journal ของ Hierarchy อะไรครับ เป็นแบบ Open Access นี่เราเข้าไปได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็เราเข้าไปดูอะไรตัวเลข CiteScore นะครับ CiteScore 1.8 แปลว่า สมมติว่ามันมีกี่เรื่องแล้วก็จำนวนที่อ้างอิงหารด้วยจำนวนเรื่องเนี่ยครับ มันก็จะออกมาเป็น CiteScore ให้เรา ส่วนจำนวนครั้งก็เรียกว่าเป็น Impact ใช่ไหมครับ แล้วก็ quarter เนี่ย quartile โทษที quartile ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มเป็น 4 กลุ่มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ เราอาจจะต้องอาศัยวิธีการคือดูว่าถ้า 1.8 เดี๋ยวเราเข้าแอบเข้าไปดูก่อนนิดหนึ่ง1.8 นี่ มันจะบอกเลยครับเนี่ย 1.8 มันจะบอกปีด้วย โอ้นี่ดีมาก International Journal of Analytic Hierarchy Process นะครับ เข้าไปดูมันบอกว่า CiteScore ปี 2021 คือ 1.8 มันมาจากอะไรล่ะ 1.8 เนี่ยครับมันมีสูตรให้เราเลย คือมีทั้งหมดนะ documents คือ งานวิจัยมีทั้งหมดกี่ชิ้น ตั้งแต่ปี1 2018 เนี่ยถึง 2021 เนี่ย หารด้วยนะครับจำนวนที่คนเอาไปอ้างอิงคือ 195 นะครับ 195 หาร 109 เนี่ยได้ 1.8 ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น CiteScore นะครับ ส่วนณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มแบบ ปีนี้ล่ะ แล้วปี 2022 ล่ะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็มีทั้งหมด ถูก cite ไป 139 หารด้วยอะไรครับ 96 นะครับก็ลองดูว่านี่คือมันเหมือนกับเป็นตัวเลขอย่างหนึ่งที่เราจะคอยดูเหมือนกันนะครับว่า คุณภาพของวารสารเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูแล้วก็สามารถจะ Copy นะครับดู Cite Score Rank Trend ดูโอ้โหนี่ดีมากไอตัว Scopus เนี่ยครับ ผมว่าน่าใช้นะมันใช้ง่ายด้วย แล้วก็สามารถจะบอกรายละเอียดว่ามีวารสารในอันดับหนึ่งในด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วในกลุ่มใกล้ๆเคียงกันที่เราสนใจเนี่ย อันดับหนึ่งคืออะไรอันดับสองอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนประตูเปิดแล้วแหละครับว่า เราสามารถที่จะเลือกดูวารสารที่เราสนใจได้ เพราะจริง ๆ แล้วตัวผมเองเนี่ยถ้าจะมานั่งดูว่า วารสารอะไรครับพี่อะไรเงี้ยจะมานั่งถามเนี่ย มัน เขาไม่ยอมบอกเราเลยครับว่ามันไปตรงไหนอะไรยังไง มีวิธีการยังไงบ้างเนี่ย ตอนนี้ผมก็อาจจะต้อง ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งเพราะว่าเผื่อเข้าไปดูปุ๊บแล้วมีเทคนิคอะไรเนี่ยจะได้เอามาแชร์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากนะครับในคลิปหน้าก็จะเจาะลึกลงไปเลยว่า แล้วเราจะเข้าไปดูในวารสารเนี้ยในเรียกว่าเป็นของฟรีอ่ะดูได้ยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเราจะเข้าไปค้นหาว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับอยากจะเข้าไปอ่านดูอยากจะเข้าไปดูแล้วก็เผื่อมีโอกาสจะได้เขียนส่งให้เขาบ้างนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ